สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพช่องหางานราชการเอกชนมีข่าวสารการรับสมัครงาน วันนี้เป็นนะครับข่าวดีสำหรับผู้ที่จะ สมัครสอบนะครับบุคคลพลเรือนหรือทหารกองหนุนเป็นพนักงานราชการ 96 อัตรา ของนะครับ กรมขนส่งทหารบกนะครับเขาประกาศรับสมัคร ตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายนถึง 20 กรกฎาคม แล้วก็สมัครตั้งแต่นะครับ 12 กรกฎาคมถึง 20 กรกฎาคม เวลา 08.30 ถึง 16.00 สถานที่รับสมัครก็คือนะครับแหล่งสมาคมนายทหารขนส่งกรมขนส่งทหารบกเขตดุสิตกทมนะครับ นี่เป็นตารางกำหนดการคร่าวๆเราจะสอบในวันที่ 22 กรกฎาคม 64 นะครับ 09.00 ถึงเที่ยง ที่โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ช่างกลนะครับขสทบ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ประกาศผลสอบภาควิชาการ ก็ 30 กรกฎาคม 64 นะครับนี่คร่าวๆนะเดี๋ยวดูในรายละเอียดกันก่อนว่าเขาสมัครตำแหน่งอะไรบ้างแล้วถ้าท่าน สนใจเพิ่มเติมก็โทรศัพท์ไปสอบถามก็ได้นะครับ เป็นประกาศกรมขนส่ง ทหารบกนะครับรับสมัครบุคคลพลเรือน หรือทหารกองหนุนเพื่อสอบคัดเลือกเป็นพนักงานราชการประจำปี 64 ก็เป็นนะครับกลุ่มที่1นะครับ ตำแหน่งเนี่ยจำนวนทั้งสิ้น 96 อัตรานะครับเป็นกลุ่มที่ 1 เป็นกลุ่มงานบริการ วุฒิม.3 ม.6 หรือเทียบเท่าจำนวน 61 อัตราชายและก็หญิงก็ได้นะครับอัตราเงินเดือน ค่าตอบแทนก็ 10,340 บาทนะครับก็เป็นพนักงานบริการบก.ขสทบ36 อัตราพนักงานธุรการ 2 อัตรา พนักงานผลิตส่งอุปกรณ์นะครับสายภาราธิการ 1 อัตราแล้วก็ลูกมือช่าง 19 อัตรา กลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มงานบริการวุฒิปวช.สาขาการบัญชีนะครับจำนวน 1 อัตราชายหรือก็หญิงก็ได้นะ เงินเดือน 11,280 บาทพนักงานการเงินและบัญชีนะครับ 1 อัตรา กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มงานเทคนิค จำนวนรวมกัน 34 อัตราชายหรือก็หญิงนะครับอัตราค่าตอบแทน 11,280 บาท ก็มีช่างโยธานะครับ2อัตราช่างโลหะ4อัตราช่างกลโรงงาน3อัตรา ช่างซ่อมยานพาหนะและเครื่องทุ่นแรง16อัตราช่างแบตเตอรี่1อัตรา ช่างซ่อมเครื่องยนต์3อัตราช่างไม้1อัตราช่างสี4อัตรา คุณสมบัติทั่วไปครับสัญชาติไทยนะครับอายุก็ไม่ต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์ไม่เกิน45ปีนับถึงวันที่ เปิดรับสมัครนะครับโดยผู้สมัครต้องมีคุณสมบัติ ในวันที่สมัครก็คือเกิด1 มกราคม 2519 นะครับถึง 16 สิงหา 2546 ท่านจะสมัครต้องอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ ก่อนก็ไม่ได้หลังก็ไม่ได้นะครับ เพศชายต้องมีอะไรบ้างนะร่างกายต้องสมบูรณ์ดีนะครับ แบ่งเป็น2ประเภทก็คือผู้ที่ผ่านการตรวจเลือกทหารแล้วรับเฉพาะผู้ที่ผลการตรวจเลือกระบุว่าท่านเป็นคนจำพวกที่1นะ ต้องมีความสูง160เซนติเมตรขนาดรอบอก76นะครับ แล้วก็สแลช79เซนติเมตรขึ้นไปตามขนาดที่กรรมการตรวจคัดเลือกได้วัดได้นะครับงดรับผู้สมัครที่มีผลการคัดเลือกระบุว่าเป็นคนจำพวกที่2ที่3ที่4ก็ไม่ได้นะครับถ้าผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วต้องเป็นคนจำพวกที่1นะครับ ถ้าอายุไม่ถึงเกณฑ์เข้ารับการตรวจเลือกก็ ไม่เป็นนะครับไม่รับสมัครบุคคลพลเรือนชายที่เกิดในพ.ศ. 2544 ซึ่งต้องเข้ารับการตรวจเลือกเข้ากองประจำการตามพรบรับราชการทหารพ.ศ. 2547 และผู้ที่ยังไม่ผ่านการเกณฑ์ทหารนะครับก็ถ้าท่านเป็นไปตามนี้ก็สมัครไม่ได้นะครับ ต้องมีร่างกายสมบูรณ์ดีไม่จัดอยู่ในคนจำพวกที่2 3 4 ตามหลักเกณฑ์การตรวจเลือกเข้าทหารกองประจำการต้องมีความสูง160เซนติเมตรขนาดรอบอกก็ 76/79 เซนติเมตรนะครับ ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตร นักศึกษาวิชาทหารก็คือรด.ใช่ไหมครับชั้นปี 3-5 ต้องมีร่างกายความสูงสมบูรณ์ดีความสูง160เซนติเมตรนะครับรอบอกก็เท่ากันเลยนะ 76/79 และไม่จัดอยู่เป็นคนจำพวก2 3 4 ก็เหมือนเดิมครับไม่รับสมัครผู้ที่ผ่อนผันนะครับผ่อนผันไม่ได้นะครับ ก็ให้ใครผ่อนผันก็สมัครไม่ได้นะครับหรือผู้มีภาวะผูกพันต้องเข้ารับการตรวจเลือกเข้ากองประจำการผู้ชายต้องตามนี้นะครับ ดูผู้หญิงบ้างต้องมี ร่างกายสมบูรณ์ดีมีความสูง150เซนติเมตรผู้หญิงก็150เซนนะครับขึ้นไปนะและมีน้ำหนักตั้งแต่40กิโลกรัมขึ้นไป เป็นผู้มีความประพฤติดีไม่บกพร่องในศีลธรรมเลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับไม่เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างส่วนราชการนะครับนี่ก็ ทั่วไปก็เป็นแบบนี้นะ ไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกรรมการพรรคการเมืองหรือเจ้าที่ในพรรคการเมืองไม่เป็นโรคนะครับหรือสภาพร่างกายหรือสภาพจิตใจที่ไม่สามารถรับราชการทหารได้นะ ไม่เป็นผู้อยู่ระหว่างถูกพักราชการนะครับไม่เคยถูกไล่ออกปลดออกจากสถานศึกษา ในการควบคุมของกระทรวงศึกษาธิการหรือโรงเรียนทหารโรงเรียนตำรวจหรือถูกทางราชการไล่ออกปลดออกทั้งนี้เนื่องจากความผิดหรือมีมลทินมัวหมองไม่ได้นะครับ ไม่เป็นผู้บกพร่องในศีลธรรมอันดีนะไม่เป็นผู้มีหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับหรือเป็นบุคคลล้มละลายไม่ได้ ไม่เป็นผู้อยู่ระหว่างตกเป็นจำเลยในคดีอาญานะครับไม่เป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อยไม่เป็นผู้ติดยาเสพติดนะครับและไม่เคยต้องโทษในคดียาเสพติดทุกประเภทหรือมีประวัติคดีอาญาเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ได้เลยนะครับ สำหรับผู้มีประวัติคดีอาญานะครับและไม่กรอกลงในใบสมัครและไม่แจ้งข้อเท็จจริงต่อเจ้าที่ที่รับสมัครตามความเป็นจริง อันอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อทบ.ได้ในภายหลัง และหากตรวจสอบพบในภายหลังจะถือว่านะครับผู้สมัครแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จต่อราชการ ก็งานเข้าเลยนะครับถ้าใครโกหกนะ ดังนั้นจึงขอสงวนสิทธิ์ในการพิจารณาไม่จ้างหรือยกเลิกเพิกถอนหรือระงับการจ้างในภายหลังได้รวมทั้งจะฟ้องร้องดำเนินคดีและเรียกชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ต่อไปนะผู้มีรอยสักท่านต้องดูให้ดีนะสำหรับผู้ที่มีรอยสักอนุโลมให้มีรอยสักในร่มผ้า ซึ่งมองไม่เห็นจากภายนอกเมื่อแต่งกายชุดกีฬานะครับ ลองสวมชุดกีฬาดูนะก็คือเสื้อคอกลมแขนสั้นนะครับกางเกงกีฬาขาสั้นถุงเท้าและรองเท้ากีฬาและคณะกรรมการคัดเลือกพิจารณาแล้วเห็นว่านะครับมีความ เหมาะสมไม่ส่งผลกระทบในเชิงลบต่อภาพลักษณ์ของทหารบกเพราะฉะนั้น ถ้าลองแต่งตัวดูนะใครมีรอยสักนะครับแต่งตัวชุดกีฬาดูครับกางเกงขาสั้นนะ แล้วก็เสื้อแขนสั้นนะครับก็ชุดกีฬาแหละครับสวมถุงเท้ารองเท้าดูสิครับว่ามีรอยสักมันมองเห็นได้ไหมถ้ามองเห็นได้ก็ไม่ผ่านนะต้องไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ ต่อไปถ้าคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งแนะนำให้ท่านดูแต่ละกลุ่มงานที่ท่านจะสมัครท่านจะสมัครกลุ่มงานไหนท่านก็ต้องเป็นไปตามลักษณะเฉพาะตำแหน่งของกลุ่มงานนั้นๆนะครับไล่เรียงไป ใครสมัครกลุ่มงานไหนก็ดูกลุ่มงานนั้นนะครับ ต่อไปนะครับวิธีปฏิบัติในการสมัครก็ติดต่อสมัครด้วยตนเองเฉพาะวันเวลาราชการนะ 08.30 ถึง 16.00 ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม 64 ถึง 20 กรกฎาคม 64 ณ แหล่งสมาคมนายทหารขนส่งกรมการขนส่งทหารบกเลขที่ 2 ถนนประดิพัทธ์แขวงถนนนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานครสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นะท่านต้องจดเบอร์โทรนี้ไว้เลยนะครับใครสนใจเพราะว่า ในการสอบถามข้อมูลในรายละเอียดเนี่ยต้องถามกับ คนที่เปิดรับสมัครนะครับ 02 241 0959 นะครับ 02 241 0959 นะครับและโทรทบทหารนะครับที่ 94510 อันนี้น่าจะเป็น หมายเลขภายในนะครับท่านจดตรงนี้ไว้เลย ท่านติดใจประเด็นไหนนะครับท่านก็ถามได้โดยตรงนะครับ ค่าธรรมเนียม150 บาทนะครับ การแต่งกายมาติดต่อก็ต้องแต่งกายสุภาพเห็นไหมครับ การสมัครสอบสอบวิชาการสอบปฏิบัติให้แต่งกายชุดสุภาพนะครับเสื้อเชิ้ตคอปกสีขาว กางเกงขายาวสีเข้มรองเท้าผ้าใบหรือหนังสีเข้ม หรือเป็นเครื่องแบบของสถานศึกษาหรือเป็นเครื่องแบบหน่วยงานราชการ เว้นการทดสอบร่างกายสามารถแต่งชุดกีฬากางเกงขาสั้น ชุดสีสุภาพได้นะครับสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ หลักฐานมีอะไรบ้างเห็นไหมครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้สมัคร2ชุดพร้อมเอาตัวจริงไปด้วยนะ สำเนาหลักฐานการศึกษาเห็นไหมครับเป็นใบประกาศนียบัตรใบสุทธิหรือใบระเบียนแสดงผลการศึกษาฉบับที่เป็นภาษาไทยนะครับภาษาอังกฤษก็ไม่เอานะครับ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้สมัคร และบิดามารดาพร้อมตัวจริงนะครับเอาตัวจริงไปด้วย กรณีนามสกุลบิดาและมารดาไม่ตรงกัน จะต้องแนบสูติบัตรนะใครที่ไม่ตรงกันนะครับนามสกุลของพ่อกับแม่ดูด้วยต้องแนบสูติบัตรของผู้สมัครเพื่อยืนยันหรือให้อำเภอรับรองว่าเป็นบิดาและมารดาของผู้สมัครจริง หนังสือสำคัญของทหารนะครับทหารกองหนุนที่ปลดประจำการก็ใช้สด8และหนังสือรับรองความประพฤติจากหน่วยงานต้นสังกัดด้วยนะ ถ้าเป็นกองหนุนที่สำเร็จการศึกษาชั้นปีที่3ถึง5ก็มีหนังสือสำคัญสด8และหนังสือสำคัญประจำแสดงวิทยาฐานะจากหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ถ้าเป็นบุคคลพลเรือนที่ผ่านการตรวจเลือกทหารก็ใช้สด43นะครับ รูปถ่ายหน้าตรงนะไม่สวมหมวกแต่งกายสุภาพไม่สวมแว่นตาดำถ่ายมาแล้วไม่เกิน3เดือน1นิ้ว3รูปนะครับ แล้วก็ ใบสำคัญความเห็นแพทย์นะครับเขามีแบบเลยนะแบบทบ466 466-620นะครับจากโรงพยาบาลทหารซึ่งตรวจจากแพทย์ทหารประจำการผลการตรวจไม่เกิน3เดือนฉบับจริงก็ต้องใช้ตามนี้นะครับ ใช้ตามนี้นะ หลักฐานอื่นการเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีนะครับหนังสือรับรองประสบการณ์ทำงาน ถ้ามีรับสมัครเฉพาะผู้มีหลักฐานครบถ้วนเท่านั้นเห็นไหมครับหลักฐานการสมัคร ปลอมไม่ได้นะครับถ้าเป็นปลอมแจ้งเท็จหากตรวจสอบพบในภายหลังก็จะยกเลิกนะครับแล้วก็เพิกถอนการบรรจุและก็ที่สำคัญจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะครับ สอบก็มีสอบวิชาการตอนเบื้องต้นผมบอกแล้วนะว่าสอบวันไหนนะครับ วิชาที่สอบเป็นอะไรบ้างนะครับ120คะแนนเห็นไหมครับ ตามนี้เลยนะคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทยวิชาสังคมความรู้ทั่วไปนะ ท่านเข้ามาดูได้นะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ให้ท่านท่านไม่ต้องห่วงนะ แนบลิงก์ไว้ท่านก็ ดูตามที่ตัวเองสมัครนะครับเพราะว่าเนื้อหามันยาวเห็นไหมครับดูซิกี่หน้ากว่าจะจบ ก็บอกคร่าวๆตามนี้นะครับท่านใดที่ประสงค์สมัครท่านก็ควรจะปริ้นเอกสารตัวนี้ออกมานะครับแล้วเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่แรกว่า ถ้ามีคำถามนะครับ ต้องโทรศัพท์ไปสอบถามเพื่อความสบายใจท่านก็ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางไปสมัครหลายรอบสมัครเมื่อไหร่อะไรบ้างตรงนี้ไม่เข้าใจจะสอบถามอะไรท่านก็มีการให้คะแนนเพิ่มเห็นไหมครับ คะแนนเพิ่มเป็นอย่างไรเป็นบุตรของข้าราชการทหารหรือเปล่านะครับ เป็นทหารกองหนุนที่รับราชการในกองประจำการมาให้เพิ่ม10%อะไรประมาณนี้ มีคะแนนเพิ่มด้วยถ้าท่านมีคุณสมบัติท่านก็ต้องใช้สิทธิ์เพราะว่า คะแนนแต่ละแต้มเนี่ยมันไม่ใช่ได้มาง่ายๆใช่ไหมครับ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบก็ 21 กรกฎาคม 64 นะครับ ตามนี้เดี๋ยวผมแนบลิงก์ให้ท่านครับจะได้ ดูได้อย่างเต็มที่นะครับประกาศลงวันที่ 25 มิถุนายน 64 นะครับท่านใดสนใจก็ตามนี้เลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ท่านกรุณานะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอให้ท่านที่ประสงค์จะสมัครนะครับสอบราชการเป็นพนักงานราชการ ให้ท่านโชคดีนะครับสอบติดได้ทำงานทุกท่านขอบคุณครับสวัสดีครับ